คู่นี้หวานกรุบอีกละลั่นเธอคือความสุขของฉันคลั่งรักแล้วหนึ่ง มาอีกแล้วโมเมนต์มองบนของคู่สุดสวีทโตโน่ณิชา ล่าสุดพี่โตโน่ลงคลิปสุดฟินใช้เวลาขับรถเล่นกินลมชมวิวด้วยกันกลางดึก พร้อมแคปชั่นสุดฮิวว่า ความสุข #ปีศาจมีน้องณิชาโผล่แปะหัวใจสีแดงใต้คอมเมนต์สื่อความหมายว่ารักมากที่สุด ด้านแฟนๆ เห็นแล้วก็มีความสุขตามไปด้วยโผล่แซวกันใหญ่ เช่น ความสุขของเราชาวโน่นี้เช่นกันว่าแต่จะหลับลงได้ยังไงคืนนี้ แฟนๆ เห็นก็มีความสุขเช่นกันหวานอีกแล้ว และยังมีอีกเพียบ จะหวานน่าอิจฉามองบนขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ